สถาบันวิจัยพื้นที่สูงหรือสวพสรวมกับศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอเวียงป่าเป้าได้สนับสนุนและส่งเสริมอาชีพให้กับประชาชนโดยมีศูนย์การเรียนชุมชนชาวไทยภูเขาแม่ฟ้าหลวงเข้าร่วมจำนวนสามแห่งในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ได้แก่ศูนย์การเรียนชุมชนชาวไทยภูเขาแม่ฟ้าหลวงบ้านสามกุลา ศูนย์การเรียนชุมชนชาวไทยภูเขาแม่ฟ้าหลวงบ้านแม่ปูนหลวงและศูนย์การเรียนชุมชนชาวไทยภูเขาแม่ฟ้าหลวงบ้านโป่งนกโดยมีผลการดำเนินการดังนี้ หนึ่ง ศูนย์การเรียนชุมชนชาวไทยภูเขาแม่ฟ้าหลวงบ้านสามกุลา มีแผนการดำเนินงานในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ดังนี้ ส่งเสริมการปลูกกาแฟพันธุ์อาราบิก้าเกษตรกรจำนวน สาม ราย รายละ สามร้อยสามสิบสาม ต้น และได้ดำเนินการตามแผนที่ได้วางไว้ มีแปลงสาธิตการปลูกกาแฟของเกษตรกรจำนวน สาม รายตามแผน ปัญหาที่พบในการดำเนินงานต้นกาแฟบางส่วนปลูกไปแล้วแคระแกน แนวทางแก้ไข ของงบประมาณสนับสนุนในการซื้อปุ๋ย สอง ศูนย์การเรียนชุมชนชาวไทยภูเขาแม่ฟ้าหลวงบ้านแม่ปูนหลวง มีแผนการดำเนินงานในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ดังนี้ ส่งเสริมการปลูกมะม่วงเกษตรกรจำนวน ห้า ราย รายละ สี่สิบ ต้น และได้ดำเนินการตามแผนที่ได้วางไว้ มีแปลงสาธิตการปลูกมะม่วงของเกษตรกรจำนวน ห้า รายตามแผนปัญหาที่พบในการดำเนินงาน มีเกษตรกรที่ต้องการเป็นเกษตรตัวอย่างเพิ่มอีก ห้า ราย แนวทางแก้ไข ทำโครงการส่งเสริมการปลูกมะม่วงเพิ่มให้เกษตรกรตัวอย่างรายใหม่ สาม ศูนย์การเรียนชุมชนชาวไทยภูเขาแม่ฟ้าหลวงบ้านโป่งนก มีแผนการดำเนินงานในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ดังนี้ ส่งเสริมการปลูกอะโวคาโดเกษตรกรจำนวน ยี่สิบ ราย รายละ ยี่สิบ ต้นและได้ดำเนินการตามแผนที่ได้วางไว้ มีแปลงสาธิตการปลูกอะโวคาโดของเกษตรกรจำนวน ยี่สิบ รายตามแผน ปัญหาที่พบในการดำเนินงาน ต้นอะโวคาโดตายไปบางส่วน แนวทางแก้ไข ขอสนับสนุนต้นอะโวคาโดที่แข็งแรง แผนการดำเนินงานปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด